หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาจึงถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่สร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียนได้เป็นอย่างดี โรงเรียนของเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของหลักสูตรต้านทุจริตนี้ จึงได้นำไปบูรณาการเข้ากับรายวิชาหน้าที่พลเมือง โดยมีหลักสำคัญ ดังนี้ ในระดับปฐมวัย ได้บูรณาการเข้ากับกิจกรรมในแต่ละวัน เสริมสร้างการเรียนรู้และทักษะให้ผู้เรียนทำงานร่วมกับผู้อื่น และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยนึกถึงประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก มีจิตสาธารณะต่อสังคม มีน้ำใจไม่เอาเปรียบผู้อื่น และในระดับชั้นประถมศึกษาจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา มีการบูรณาการเข้ากับรายวิชาหน้าที่พลเมือง ผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่ครูและนักเรียนได้แสดงความคิดเห็นร่วมกัน ฝึกความซื่อสัตย์ ต่อต้านการทุจริต โดยเริ่มจากจุดเล็กๆ ไปจนถึงการมีความรับผิดชอบต่อเรื่องสำคัญๆ โดยสำนึกส่วนตัว เคารพสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ กติกาที่กำหนดไว้ และมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เห็นคุณค่าในตนเอง และเห็นคุณค่าในตัวผู้อื่นเช่นกัน ทั้งนี้ โรงเรียนของเราได้เน้นในเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ไปพร้อมกับการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อตัวผู้เรียนเอง และเสริมสร้างจิตสำนึก ตระหนักถึงผลที่ตามมาของการทุจริต และผลที่ได้รับของการกระทำอันสุจริต โดยผู้เรียนมีจิตอาสาทำเพื่อส่วนรวม ทำเพื่อคนอื่นอย่างเต็มใจ และเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง สรุปการดำเนินงานการนำหลักสูตรการต้านทุจริตศึกษา ลงสู่ผู้เรียนของโรงเรียนบ้านหว้านสหวิทยา ประจำปีงบประมาณ 2564 ผู้เรียนมีคุณภาพ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามเป้าหมายของหลักสูตรดำรงชีวิตประจำวัน เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติ สุดท้ายนี้ โรงเรียนบ้านหว้านสหวิทยา ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟัง ขอขอบคุณค่ะ